เฮ้ยว่าไงเพื่อนเรามาส่องดูกันดีกว่าว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ได้เวลาล้างแค้นตีนะ ว่าทำได้เหรอ
ว่าไง ฉันไม่อยากเอาจริงกับนายนะ แรงเลย
แม่
ไม่สนุกนะครับนี่นะไป
ลงมาเล่นกันข้างล่างก่อนเซฟตีนะ
แม่ว่าไป ตัวที่มาก ฉันมาช่วยแล้วไททันสปีกเกอร์ไปยิง
เล่นดักไม่สนุกเลยนะครับนี่แน่มันกระโจนไปหน่อย
ได้จังหวะแล้วเดี๋ยวชาร์จกระสุนดีกว่าไป ได้เวลาแห่งศึกไป เอ๊ะทำไมรู้สึกจะมีคนนวดหลังเลยนะหยิบมาหน่อยดีกว่า อย่าอย่า